คุณตาคุณยายเคยทานผลไม้ที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่กลับพบว่ามันอาจเป็นอันตรายกว่าที่คิดไหมคะ นี่คือความจริงน่าตกใจที่หลายท่านไม่เคยรู้เลยค่ะผลไม้บางชนิดที่เราคุ้นเคยอาจกำลังทำร้ายไตทำลายหัวใจ หรือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างเงียบๆในฐานะคุณหมอ ประจำบ้านดิฉันขอเตือนว่านี่คือภัยเงียบถึงชีวิตดิฉันเคยเห็นคนไข้ต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะเรื่องผลไม้มานักต่อนักแล้วค่ะในวิดีโอนี้ ดิฉันจะเปิดเผย 6 ผลไม้ ตัวการพร้อมวิธีทานปลอดภัย และทางเลือกที่ดีกว่าโปรดชมให้จบนะคะข้อมูลนี้ อาจช่วยรักษาชีวิตอันมีค่าของคุณตาคุณยายไว้ได้เลยค่ะก่อนไปต่อ ดิฉันอยากรู้ว่ามีคุณตาคุณยายกี่ท่านเคยเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าคุณเคยโปรดคอมเมนต์ จริงเลย ด้านล่างค่ะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจ และไม่โดดเดี่ยวเอาละเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ผลไม้ที่ 1 มะเฟือง คุณตาคุณยายค่ะเรามาเจาะลึกผลไม้ที่มักถูกมองข้ามกันนะคะมะเฟือง ด้วยรูปทรงดาวอันโดดเด่นสีเหลืองสดใส และรสชาติเปรี้ยวอมหวานมะเฟืองดูเหมือนของว่างที่น่าสนใจใช่ไหมคะคุณตาคุณยายอาจเคยคิดว่าลองชิมดูดีไหมนะ แต่น่าเสียดายนะคะสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตผลไม้ที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายนี้อาจกลายเป็นอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ อะไรที่ทำให้มะเฟืองอันตรายมากขนาดนั้นคำตอบอยู่ในสารพิษที่ชื่อว่าคาร์บอกซิน ซึ่งมีอยู่ในผลไม้นี้ตามธรรมชาติค่ะสารนี้ ไม่ใช่แค่ทำให้ปวดท้องธรรมดานะคะ แต่มันเป็นสารพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท โดยตรงในวัยหนุ่มสาวไตของเราทำงานได้ดีกำจัดสารพิษออกไปได้รวดเร็ว แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นไตของเราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าคาร์บอกซิน จะไม่ถูกกำจัดออกไปแต่จะสะสมอยู่ในร่างกายส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ เช่นเวียนหัวสับสนบ่อยๆ รู้สึกอ่อนเพลียอย่างหนักความจำไม่ดีเหมือนเก่า หรือในกรณีที่ร้ายแรงมากอาจถึงขั้นชักหรือหมดสติได้เลยนะคะ และยังทำให้ไตที่อ่อนแออยู่แล้วยิ่งแย่ลงไปอีกจนอาจเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นอันตรายดิฉันขอเล่าเรื่องราวของคุณมานพชายวัย 72 ปีจากกรุงเทพคุณมานพเป็นคนดูแลสุขภาพดีมาก แต่ท่านก็ลองซื้อมะเฟืองมาปั่นเป็นสมูทตี้ทาน เพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพไม่กี่วันต่อมาท่านก็เริ่มมีอาการเวียนหัวสับสนจำอะไรไม่ค่อยได้ และเหนื่อยง่ายจนครอบครัวต้องรีบพาไปโรงพยาบาลแพทย์พบว่าคุณมานพมีภาวะไตเสื่อม เล็กน้อยโดยไม่เคยรู้มาก่อน และสารคาร์บอกซินจากมะเฟืองได้สะสมอยู่ในร่างกายทำให้ระบบประสาทรวนไปหมดค่าประสบการณ์ของคุณมานพไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มูลนิธิไตแห่งชาติได้ออกเตือนว่าแม้ แต่การทานมะเฟืองเพียงเล็กน้อยก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ ที่มีการทำงานของไตลดลง และที่น่าตกใจคือตามข้อมูลของสถาบันโรคเบาหวาน และระบบทางเดินอาหาร และโรคไตแห่งชาติผู้ใหญ่กว่า1 ใน 3 ที่มีอายุเกิน 65 ปี เป็นโรคไตบางชนิด โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ ข่าวดีคือคุณตาคุณยายไม่จำเป็นต้องเลิกทานผลไม้เมืองร้อน เพื่อความปลอดภัยนะคะยังมีตัวเลือกอร่อยๆอีกมากเช่นสาลี่เอเชีย ที่กรอบฉ่ำแต่ปลอดภัยแก้วมังกรที่สวยงาม และเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมะม่วงที่หวานฉ่ำหรือมะละกอที่มีประโยชน์ต่อการย่อยอาหาร โดยไม่เป็นอันตรายต่อไตค่ะ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณตา คุณยายจะเลือกผลไม้โปรดคิดให้ดีนะคะทิ้งมะเฟืองไว้ที่เดิมแล้วเลือกผลไม้ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า เพื่อให้ไตและระบบประสาทของคุณตาคุณยายได้หายใจอย่างโล่งอก และแข็งแรงไปนานๆค่ะหากคุณตาคุณยายยังคงดูวิดีโอนี้ และเห็นว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์เลข1ด้านล่าง เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอจากเรานะคะ ผลไม้ที่ 2 องุ่น องุ่นเป็นของว่างที่สะดวกอร่อย และดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพ แต่ที่น่าแปลกใจคือผลไม้เล็กๆนี้ กลับก่อให้เกิดอันตรายหลัก2ประการสำหรับผู้สูงอายุนั่นคือระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และมีความเสี่ยงสูงที่จะสำลัก ปู่ย่าตายายทั้งหลายรู้หรือไม่ว่าองุ่นเพียง1ถ้วยมีน้ำตาลประมาณ 23 กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำตาลก้อน4ก้อนแม้ว่าน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่เมื่อร่างกายของเรามีอายุมากขึ้นพวกมันจะย่อยน้ำตาลได้ไม่ดีนักทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นเหล่านี้ อาจทำให้ร่างกายมีพลังงานเพิ่มขึ้นชั่วคราวตามมาด้วยอาการอ่อนเพลียสับสนหรือแม้แต่หงุดหงิดการพุ่งสูงขึ้นบ่อยๆ ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และทำให้โรคเบาหวานที่มีอยู่แย่ลงอีกด้วย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยังยืนยันด้วยว่าองุ่นมีดัชนีน้ำตาลสูง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อันตรายประการที่ 2 คือการสำลักองุ่นเป็นสาเหตุที่พบบ่อยของการสำลักเมื่อเราอายุมากขึ้นกลไกการกลืนของเราก็จะอ่อนแอลง และกล้ามเนื้อคอก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าแต่ก่อนองุ่นมีขนาดเล็กกลมและเรียบ จึงมีขนาดพอเหมาะที่จะติดอยู่ในหลอดลมได้การกลืนองุ่นทั้งลูกอาจถึงแก่ชีวิตได้สภาความปลอดภัยแห่งชาติ รายงานว่าอุบัติเหตุจากการสำลักองุ่นในผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น 30% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ฉันมีเรื่องจริงเกี่ยวกับปราณีหญิงวัย 68 ปีจากเชียงใหม่ปราณี เป็นผู้หญิงที่ใส่ใจสุขภาพเธอเปลี่ยนจากการกินคุกกี้มาเป็นการกินองุ่นแดงชามใหญ่ เพราะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพ และจะช่วยลดน้ำหนักได้แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเธอเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าผิดปกติมองเห็นไม่ชัด และมักรู้สึกวิงเวียนศีรษะหลังจากรับประทานอาหารเมื่อเธอตรวจระดับน้ำตาลในเลือดหลังจากรับประทานองุ่นเธอตกใจมาก เพราะระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น แพทย์ของเธอกล่าวว่าองุ่นที่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายเหล่านี้ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเธอควบคุมได้ยาก นี่ไม่ได้หมายความว่าปู่ย่าตายายควรเลิกกินองุ่นไปเลยมันแค่หมายความว่าเราต้องพัฒนากลยุทธ์การกินให้ดีขึ้นปู่ย่าตายายควรหั่นองุ่นแต่ละลูกเป็น4ส่วนก่อนรับประทาน เพื่อลดความเสี่ยงในการสำลักควรรับประทานองุ่นที่มีโปรตีน หรือไขมันดีเช่นชีสชิ้นเล็กๆ หรืออัลมอนด์1กำมือเพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล และป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและจำกัดปริมาณองุ่นให้เหลือประมาณ 6 ลูกเล็กต่อ 1 หน่วยบริโภค หรือเลือกรับประทานทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า เช่นเบอร์รี่สด เช่นสตรอเบอรี่หรือเมลอน ซึ่งมีน้ำสูงและมีรสหวานตามธรรมชาติ และปลอดภัยกว่ามากองุ่นอาจดูเหมือนผลไม้เล็กๆ ที่ไม่เป็นอันตราย แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วองุ่นเป็นตัวอย่างที่ดีของคำว่า ระมัดระวัง การใส่ใจในวิธีการรับประทานองุ่น หรือการเลือกรับประทานองุ่นทดแทนจะช่วยให้คุณปู่ย่าตายายเพลิดเพลินกับอาหารได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ หากคุณดูวิดีโอนี้ต่อและพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณกำลังรับชมอยู่ และหากคุณยังไม่ได้รับชมอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใด ๆ ของเรา ผลไม้ที่ 3 ส้ม ส้มมีวิตามินซีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายโบนัส ส้มอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้อาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนหยุดยา และเกิดปัญหาสุขภาพช่องปากในภายหลังโบนัส เมื่อเร็วๆนี้อาการนี้คล้ายกับอาการกรดไหลย้อนเนื่องจากมีรสชาติคล้ายรำข้าว ส้มมีความเป็นกรดสูง และเมื่อเวลาผ่านไปบางครั้งอาจทำให้เกิดอาการเจ็บคอได้ที่สำคัญกว่านั้นคือหลายคนรับประทานยาแก้ซึมเศร้า และยาลดความดันโลหิตสาเหตุที่เป็นไปได้ของอาการแสบร้อนกลางอกได้แก่ยาส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้ผลคือเบต้าแลคทาเมสโบนัส และไมโอคลินิกเองก็ระบุว่าส้มสามารถลดขนาดยาได้มากกว่า 50% โบนัส เนื่องจากกรดจะกัดกร่อนเคลือบฟันเมื่อเราอายุมากขึ้นฟันและเหงือกของเราจึงอาจเกิดการอักเสบได้คุณอาจเคยพบคุณวิไลวัย 73 ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนข้อมูลเพิ่มเติม การพยายามเลิกกินส้ม โดยตรงแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดข้อมูลเพิ่มเติม โดยตรง ข้อมูลเพิ่มเติม ผลไม้สามารถส่งผลต่อร่างกายได้อย่างที่เราสามารถทำได้หรือไม่ ข้อมูลเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติม ฉันกังวลเกี่ยวกับข้อมูลก่อนหน้านี้ ข้อมูลเพิ่มเติม หรือบรอกโคลีซึ่งมีวิตามินซีสูงกว่ามากข้อมูลเพิ่มเติม คุณสามารถรับประทานบรอกโคลีได้ในระหว่างวันโดยเว้นช่วง 2 ชั่วโมงหลังจากรับประทานยา หรือผสมน้ำส้มกับน้ำเปล่ากราฟความเป็นกรดจะลดลงข้อมูลเพิ่มเติม มีแคมเปญรณรงค์เรื่องส้มล้วนๆ ซึ่งสามารถให้ผลลัพธ์ที่ฉลาดขึ้นได้ข้อมูลเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุข้อมูลเพิ่มเติม หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่ และเห็นข้อมูลแล้วโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างพร้อมหมายเลข 3 เพื่อให้เราสามารถอัปเดตข้อมูลให้คุณได้ และหากคุณยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของเรา ผลไม้ที่ 4 อะโวคาโด คุณตาคุณยายคะตอนนี้ เรามาดูผลไม้ที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นซูเปอร์สตาร์ทางโภชนาการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นคืออะโวคาโดนะคะด้วยเนื้อสัมผัสที่เข้มข้นนุ่มละมุนและชื่อเสียงที่เต็มไปด้วยไขมันดีต่อหัวใจอะโวคาโดได้กลายเป็นที่รักของผู้รักสุขภาพทั่วโลกเลยค่ะแต่มีข้อแม้ที่ผู้สูงอายุหลายคนอาจไม่คาดคิดนั่นคืออะโวคาโดสามารถนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักที่ไม่คาดฝันขัดขวางการทำงานของยาบางชนิด และแม้แต่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ที่คาดไม่ถึงได้ค่ะ คุณตาคุณยายรู้ไหมคะว่าอะโวคาโดขนาดกลางหนึ่งลูกมีประมาณ 240 แคลอรี่ ซึ่งพอๆกับแฮมเบอร์เกอร์1ชิ้นเลยนะคะแม้ จะเป็นไขมันดี แต่มันก็มีแคลอรี่สูงมากค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นการเผาผลาญของเราจะช้าลงมากความต้องการแคลอรี่ก็ลดลงทำให้อะโวคาโด1ลูกกลายเป็นปริมาณที่เยอะเกินไปได้ง่ายการทานมากไปอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวซึ่งจะส่งผลให้หัวเข่าที่เคยปวดอยู่แล้วยิ่งแย่ลงไปอีกเหนื่อยง่าย และรู้สึกเฉื่อยชาได้นะคะสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา ก็เตือนให้ผู้สูงอายุเฝ้าระวังปริมาณอาหารไขมันสูงอย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อเห็นภาพชัดเจนดิฉันขอเล่าเรื่องของคุณชูศักดิ์ชายวัย 75 ปีจากภูเก็ตคุณชูศักดิ์อ่านเจอว่าอะโวคาโดเป็น superfood เลยเริ่มทานขนมปังปิ้งอะโวคาโดครึ่งลูกทุกเช้า แต่ 3 เดือนต่อมาท่านกลับน้ำหนักขึ้นถึง 5.4 กิโลกรัมคุณหมอของท่านบอกว่าอะโวคาโด1ลูกนั้นมีแคลอรี่เท่ากับอาหาร1มื้อ ซึ่งมากเกินไปสำหรับร่างกายในวัยนี้ค่ะ นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีวิตามินเคสูง ซึ่งสามารถรบกวนยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟารินได้ และยังอาจส่งผลต่อยาความดัน หรือยาแก้ซึมเศร้าบางชนิด ด้วยนะคะหากยารบกวนกันก็อาจทำให้ยาที่ทานอยู่ไม่ได้ผลตามที่ควรจะเป็นซึ่งอันตรายต่อสุขภาพได้มากเลยค่ะ และที่น่าแปลกใจคืออะโวคาโดมีโปรตีนคล้ายกับยางพาราทำให้ผู้ที่แพ้ยางพาราอาจแพ้อะโวคาโดได้ด้วยร่างกายของเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามวัยทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาใหม่ได้แม้ว่า จะเคยทานมาตลอดชีวิตก็ตามอาการแพ้ก็อาจแสดงออกเป็นคันปากลำคอระคายเคือง หรือมีผื่นแดงได้ค่ะ งานวิจัยยังประมาณการว่าผู้สูงอายุประมาณ 6% มีความไวต่อยางพารา ซึ่งอาจนำไปสู่การแพ้อะโวคาโดได้เลยนะคะดิฉันเคยเจอคุณอัมพรหญิงวัย 72 ปีจากเชียงรายที่ทานสลัดอะโวคาโดมาตลอดหลายปีวันหนึ่งเธอ กลับรู้สึกริมฝีปากชา และลำคอคันหลังทานอาหารเมื่อไปพบแพทย์ผู้แพ้ก็พบว่าเธอมีอาการแพ้ยางพาราเล็กน้อยซึ่งข้ามมาแพ้อะโวคาโดได้ด้วยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณตาคุณยายต้องเลิกทานอะโวคาโดไปเลยนะคะเพียง แต่ต้องทานอย่างระมัดระวังค่าจำกัดแค่1 ใน 4 ของลูกต่อวันก็พอที่จะได้รับรสชาติ โดยไม่ทำให้ร่างกายทำงานหนักเกินไปทานคู่กับโปรตีน หรือไฟเบอร์ เช่นไข่ต้มหรือผักต่างๆ เพื่อชะลอการย่อย และหากทานยาละลายลิ่มเลือดยาลดความดัน หรือยาแก้ซึมเศร้าควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสมอค่าหรือจะเลือกทางเลือกอื่นที่ปลอดภัยกว่า เช่นน้ำมันมะกอก1ช้อนชาราดสลัด หรือวอลนัทอัลมอนด์1กำมือ ซึ่งมีสารอาหารดีๆเหมือนกัน และไม่มีปัญหาเรื่องยาค่ะอะโวคาโดอาจกำลังเป็นที่นิยมในฐานะซูเปอร์ฟู้ด แต่สำหรับผู้สูงอายุมันเป็นตัวอย่างคลาสสิกของมากไปไม่ดี ข้าควรทานด้วยความระมัดระวังมีช้อนตวงในมือ และอาจจะโทรปรึกษาคุณหมอสักนิดนะคะ หากคุณตาคุณยายยังคงดูวิดีโอนี้ และเห็นว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์เลข 4 ด้านล่าง เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอจากเรานะคะ ผลไม้ที่ 5 แตงโม คุณตาคุณยายข้าเรามาพูดถึงแตงโม ผลไม้ที่แทบจะมีความหมายเดียวกันกับหน้าร้อนนะคะ แตงโมมีรสหวานฉ่ำและเต็มไปด้วยน้ำทำให้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับการคลายร้อนดูเผินๆเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมคะแต่น่าเสียดายค่ะแตงโมสามารถก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพที่ร้ายแรง โดยเฉพาะกับคุณตาคุณยายที่มีภาวะหัวใจโรคไต หรือโรคเบาหวานค่ะนี่คือผลไม้ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจริงๆทำไมแตงโมถึงเป็นอันตรายอย่างที่เราไม่คาดคิด คุณตาคุณยายคงทราบดีว่าแตงโมมีน้ำสูงถึง 92% ซึ่งฟังดูดีสำหรับการให้ความชุ่มชื้น แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วปริมาณน้ำที่สูงนี้อาจเป็นดาบสองคมค่ะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นไตของเราก็ไม่ประมวลผลของเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเมื่อก่อนการทานแตงโม ในปริมาณมากสามารถนำไปสู่การกักเก็บของเหลวในร่างกายทำให้เกิดอาการบวม ที่ข้อเท้ามือหรือใบหน้าหายใจลำบาก และความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะคะนอกจากนี้ แตงโมยังมีดัชนีน้ำตาลสูงหมายความว่ามันสามารถทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณตาคุณยายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การพุ่งขึ้นบ่อยๆ จะทำให้รู้สึกอ่อนเพลียเวียนหัวอารมณ์แปรปรวน และเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างคือแตงโมมีโพแทสเซียมสูงแม้ จะเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายแต่การมีมากเกินไปอาจก่อให้เกิดปัญหาสำหรับผู้สูงอายุ ที่เป็นโรคไตได้ค่ะเพราะไตที่สูงอายุ จะระบายโพแทสเซียมส่วนเกินออกได้ยากโพแทสเซียมที่สูงเกินไปอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้เลยนะคะสมาคมโรคเบาหวานแห่งอเมริการะบุว่าแตงโมเพียง 2 ถ้วยก็สามารถทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วได้แล้วค่ะและมูลนิธิไตแห่งชาติ ก็ประมาณการว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปีประมาณ 40% มีภาวะไตบกพร่องโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ ดิฉันมีเรื่องจริงของคุณบุญศรีหญิงวัย 78 ปีจากขอนแก่นมาเล่าให้ฟังค่ะคุณบุญศรี เป็นคนรักสุขภาพเธอเริ่มทานแตงโมทุกบ่าย เพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพ และช่วยให้ร่างกายสดชื่นแต่ไม่กี่วันต่อมาเท้าของเธอก็เริ่มบวมขึ้น และเธอรู้สึกเหนื่อยผิดปกติมากค่ะคืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการหายใจหอบ และต้องรีบไปโรงพยาบาลแพทย์ตรวจพบว่าของเหลวส่วนเกินที่สะสมจากนิสัยการทานแตงโม ของเธอได้ทำให้หัวใจของเธอทำงานหนักเกินไปจนเกือบไม่ไหวเลยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณตาคุณยายจะต้องเลิกทานแตงโมไปเลยนะคะเพียง แต่ต้องทานอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะควบคุมปริมาณ โดยทานแค่ครึ่งถ้วยต่อครั้งก็พอทานคู่กับโปรตีน หรือไฟเบอร์ เช่นถั่วหรือเมล็ดพืช เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และหลีกเลี่ยงการทานตอนดึก เพื่อป้องกันการสะสมของเหลวในร่างกายตอนกลางคืน และฟังร่างกายของคุณตาคุณยายเสมอหากมีอาการบวม หายใจลำบากหรืออ่อนเพลียหลังทานให้ลดปริมาณลงทันที หรือจะเลือกทางเลือกอื่นที่ปลอดภัยกว่า เช่นแตงกวาหั่นแว่นในน้ำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แช่แข็ง หรือน้ำแช่ผลไม้ที่เติมกลิ่นแตงโมเล็กน้อย ก็ได้ค่ะแตงโมอาจดูเหมือนเป็นของว่างหน้าร้อนที่ไร้ความกังวล แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาหัวใจไต หรือระดับน้ำตาลในเลือดแตงโม เป็นผลไม้ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจริงๆนะคะ หากคุณตาคุณยายยังคงดูวิดีโอนี้ และเห็นว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์เลข 5 ด้านล่าง เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอจากเรานะคะ ผลไม้ที่ 6 มะละกอ คุณตาคุณยายข้าเรามาถึงผลไม้สุดท้ายในรายการที่ต้องระวังกันแล้วนั่นคือมะละกอข้ามะละกอผลไม้สีส้มสดใสหวานชื่นใจ และมีสรรพคุณช่วยย่อยอาหารดูเผินๆเหมือนจะเป็นมิตรกับสุขภาพใช่ไหมคะ แต่สำหรับคุณตาคุณยาย โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทานยาเป็นประจำมะละกออาจซ่อนความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงนั่นคือมันอาจรบกวนประสิทธิภาพของยาที่ทานอยู่ค่ะทำไมมะละกอถึงมีผลกับยาได้ มะละกอมีเอนไซม์บางชนิด เช่นเอนไซม์ปาเป็นที่สามารถส่งผลต่อการทำงานของยาบางประเภทในร่างกายได้ โดยเฉพาะยาที่ออกฤทธิ์ต่อการแข็งตัวของเลือด หรือยาที่ใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อคุณตาคุณยายอายุมากขึ้นการทำงานของตับและไต ซึ่งมีหน้าที่จัดการกับยาในร่างกายอาจไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าเดิมการทานผลไม้ที่รบกวนยาอาจทำให้ระดับยาในร่างกายสูงหรือต่ำเกินไปจนเกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย หรือทำให้ยาไม่ได้ผลตามที่ควรจะเป็นได้นะคะคุณตาคุณยายอาจไม่รู้สึกถึงอาการผิดปกติในทันที แต่เมื่อทานมะละกอรวมกับยาไปนานๆ อาจสังเกตได้ว่าอาการของโรคไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าเดิม หรือมีอาการแปลกๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งล้วนเป็นสัญญาณเตือนว่ายาที่ทานอยู่อาจถูกรบกวนนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชกรรมได้เตือนว่า ผลไม้บางชนิดรวมถึงมะละกออาจมีปฏิกิริยากับยาโดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด หรือยาเบาหวานทำให้การรักษาไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ดิฉันเคยเจอเรื่องของคุณสุดารัตน์หญิงวัย 70 ปีจากนครปฐมมาเล่าให้ฟังค่ะเธอ ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดเป็นประจำทุกวัน แต่ก็ชอบทานมะละกอ เป็นประจำเช่นกัน เพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพ และช่วยให้ขับถ่ายสะดวกหลังจากนั้นไม่นานเธอ ก็เริ่มมีอาการฟกช้ำง่ายกว่าปกติมีรอยจ้ำเลือดขึ้นตามตัวบ่อยครั้ง และมีเลือดออกตามไรฟันบ่อย ด้วยเมื่อคุณหมอตรวจสอบก็พบว่ายาละลายลิ่มเลือดที่ทานอยู่นั้นออกฤทธิ์มากเกินไป ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการทานมะละกอ ร่วมด้วยค่าเรื่องของคุณสุดารัตน์แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผลไม้ที่ดูอ่อนโยน ก็อาจมีผลต่อร่างกายเมื่อทานร่วมกับยาได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณตาคุณยายต้องเลิกทานมะละกอไปเลยนะคะเพียง แต่ต้องทานด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษหากคุณตาคุณยายทานยา เป็นประจำ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือดยาเบาหวาน หรือยาลดความดันควรปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนเสมอว่าผลไม้ชนิดนี้ จะส่งผลต่อยาของท่านหรือไม่ถ้าแพทย์แนะนำให้ระวังหรือหากไม่แน่ใจควรเลือกผลไม้ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า และไม่มีปฏิกิริยากับยาเช่นแอปเปิลกล้วยหรือฝรั่ง ซึ่งล้วนมีประโยชน์ และไม่ก่อให้เกิดปัญหากับยาที่ทานอยู่ค่ะจำไว้เสมอนะคะว่าสุขภาพของคุณตาคุณยายคือสิ่งสำคัญที่สุด การใส่ใจในสิ่งที่ทานเข้าไปโดยเฉพาะ เมื่อต้องทานยา เป็นการแสดงความรักต่อตัวเอง และคนที่คุณรักค่ะ หากคุณตาคุณยายยังคงดูวิดีโอนี้ และเห็นว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์เลข 6 ด้านล่าง เพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอจากเรานะคะ คุณตาคุณยายเคยทานผลไม้ที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่กลับพบว่ามันอาจเป็นอันตรายมากกว่าที่คิดไหมคะ นี่คือความจริงที่น่าตกใจที่ผู้สูงอายุหลายท่านอาจไม่เคยรู้เลยค่ะผลไม้บางชนิดที่เราคุ้นเคยอาจกำลังทำร้ายไตทำลายหัวใจ หรือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างเงียบๆในฐานะคุณหมอ ประจำบ้านดิฉันขอเตือนว่า ผลไม้เหล่านี้ เป็นภัยเงียบอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ที่มีโรคประจำตัวดิฉันเคยดูแลคนไข้ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะความเข้าใจผิดเรื่องผลไม้มานักต่อนักแล้วค่ะในวิดีโอนี้ ดิฉันจะเปิดเผย 6 ผลไม้ตัวการพร้อมวิธีทานให้ปลอดภัย และทางเลือกที่ดีกว่าโปรดติดตามชมให้จบนะคะ เพราะข้อมูลในวันนี้อาจช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และรักษาชีวิตอันมีค่าของคุณตาคุณยายไว้ได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปต่อดิฉันอยากรู้จริง ๆ ว่ามีคุณตาคุณยายกี่ท่านที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าสิ่งที่ดิฉันเพิ่งเล่าไปนี้รู้สึกคุ้นเคยโปรดคอมเมนต์ง่ายๆว่า จริงเลย ด้านล่างนะคะมันแสดงให้ดิฉันเห็นว่าคุณเข้าใจ และแสดงให้คนอื่นๆ เห็นว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเข้าละเรามาเริ่มกันเลยค่ะ